เอาละฮะทุกคนนะเราก็มาอยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน1.21.71 กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม part ที่แล้วผมได้ทำชั้น 2 ไปแต่ผมยังไม่ได้จัดห้องเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดห้องกันเลยดีกว่า ก็มีแค่เตียงเดี่ยวเอง ส่วนบนดาดฟ้าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเป็นหลังคาดีหรือจะทำเป็นจุดดูวิว ผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมว่าทำเป็นหลังคาดีกว่า เพราะผมอ่ะทำจุดวิวมาทุกครั้งและครั้งนี้ผมทำเป็นหลังคาดีกว่าครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผมหยุดวันสงกรานต์นะที่ผมว่างๆอ่ะผมก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์ทั้งวันนะ ผมก็ตอนเช้าๆก็ถึงตอนบ่ายผมก็มาเล่นเกม Minecraft ก็แบบมาตัดต้นไม้เพื่อเติมเสบียงจะได้มาอัดคลิปทีเดียวอะไรอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องไปหาให้มันยากโอเค เราเอาไม้มาเพื่อทำหีบเป็นของตกแต่งด้วยผมลืมบอกทุกคนไปไอ้ตรงจุดของบ้านหัววิลเลจเจอร์เนี่ยที่ผมสร้างเนี่ยมันเป็นจุดของ biome หน้าหนาว ซึ่งมันไม่มี biome ปกติเลย ผมมาจะย้ายถิ่นฐานมาตรงข้างบนตรงนี้ตรงนี้ผมได้เคลียร์ไปหมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้ากันนะว่า ผมได้เคลียร์โล่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอจัดชั้น2ก่อน อุ้ย skeleton ผมค่อนข้างเก็บของเยอะนะดูกล่องข้างบนสิ <laughs> เต็มไปหมดเลย ทางข้างล่างผมจะเก็บเสบียงพวกอาหารแล้วก็พืชผักผลไม้นะครับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่ไม่ใช่ผลไม้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันพอดีขี้เกียจย้าย อันนี้ก็เหมือนการเก็บของจำเป็น ข้างบนนี้ก็เก็บพวกบล็อกมงบล็อกไม้บล็อกหินอะไรแบบนี้นะ ส่วนหลังบ้านเราผมก็ปลูกไม้ biome หน้าหนาวไว้แล้ว เดี๋ยวผมก็หลังจากที่ผมทำหมู่บ้านข้างบนเสร็จทำเป็นหมู่บ้าน NPC ของ biome ปกติเสร็จใช่ไหมส่วนหลังบ้านผมอ่ะจะทำเป็นสวน เดี๋ยวผมต้องวางไม้กั้นไว้ด้วย เพราะว่าเวลาผมปลูกอะไรอ่ะวิลเลจเจอร์มันชอบมาตัดเว้ย พอมาตัดปุ๊บก็ไปออกลูกออกหลานกัน ส่วนผมไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมมีไม้เยอะหมากๆเลยนะจ๊ะ ผมลืมพูดเรื่องนี้ไปเรื่องขนแกะนะ เนี่ยตอนนี้ผมได้ขยายขอบเขตไปที่เลยเมื่อ 2-3 วันก่อนหรือไม่ก็4 วันก่อนนะ ไปซื้อของจากบ้านวิลเลจเจอร์อยู่ดีๆ แกะผมหายหมดเลย รู้ไหมทำไม เพราะหมาป่ามันมากินแกะผมหมดเลย รวมถึงลูกมันด้วย นี่ฮะมันติดแต่ตรงนี้ตรงภูเขาตรงนี้ ตรงดอยตรงนี้ฮะ เพราะดอยที่ผมตั้งรั้วไว้อะมันใกล้นี่ มันใกล้2จุดนี้ มันเลยกระโดดมากัดแกะผมหมด แล้วหลังจากนั้นผมก็ขุดไปให้มันมีฝางพื้นที่เพื่อไม่ให้หมาป่ามันกระโดดมาได้นะเฮ้โอ้มาจากหลังนี่เอง ไม่มีดาบแต่ใช้ขวานแทนได้ นี่ผมลืมบอกเหมือนกัน Pickaxe Enchant ฮะ ก็ซื้อมาจาก Villager ขายของทั่วไปฮะ โอ้โห คือแบบว่ามาราคาเท่าไหร่ผมจำได้ประมาณ15 Emerald นะ เป็น Enchant ขุดทนทานที่สุดนะครับ แต่ผมนึกว่ามันเป็นเพชรนะ แต่มันก็เป็นเหล็กอะ แล้วก็ craft ถังน้ำไว้ด้วย เราจะได้ปลูกข้าวปลูกผักไว้เยอะๆได้สักที อ่ะ เอาบล็อกไม้อันนี้ และต้องทำเป็นแผ่นปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอางี้ดีกว่า เยี่ยมดูดี อุ้ยเหมือนเขาเพิ่มเสียงมาใหม่ด้วยแฮะ เสียงการวางของอะ่ะ เอ๊ะ เช้าแล้ว นี่ฮะเรียบร้อย ส่วนตรงกลางนี่วางอะไรดีเนาะ ตรงกลางนี้ผมกะว่าจะวาง พวกโต๊ะ แบบโต๊ะธรรมดาเลยอะวางโต๊ะ แล้วก็วางกระถางดอกไม้ วางตรงวางจานนี่ ต้องตกแต่งบ้านให้สวยๆอะให้มันดูมีสามมิติ เหมือนว่ารูปภาพเนี่ยเขาจะได้เพิ่มมาใหม่ยังไงไม่รู้นะ เขาเพิ่มรูปมาใหม่อ่ะ แบบรูปวีเลเจอร์หรือรูปแบบ ต่างๆนานา เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าเขารูปอะไรมาใหม่ วางตรงนี้ได้ไหมปึ๊บ อันนี้เหมือนเดิมปึ๊บ <gasps> นี่ไงเขาเพิ่มมาใหม่ ภาพวีเลเจอร์ <laughs> เฮ้ยดูดีอ่ะ โอเค วางตรงนี้ด้วยปึ๊บ อันนี้รูปเดิม นี่รูปเดิมนี้ อันเดิม นี่ก็อันเดิมฮะ <laughs> วีเลเจอร์อีกแล้ว อันเดิม อันนี้ก็อันเดิม <gasps> นี่เป็นภาพถุงกับเค้กแล้วก็ดอกไม้ ว้าว ดีจังเลย อ่ะ ลูกกระดูกก็ได้ อ่ะ skeleton เกมมันหลบทำไมตรงนี้ เดี๋ยวฉันนอนไม่ได้ ข้างบนตัวนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่แบบโล่งโจ้ง 20% แล้วนะ เดี๋ยวผมต้องทำเพิ่มอีก ให้มันแบบรอบๆไปทั่วเลย แล้วก็อย่าลืมเดินไอ้พวกคงพวกเขาอ่ะผมต้องขุดไว้ด้วยนะ เพราะเวลาเราสร้างบ้านอ่ะ มันจะสร้างลำบากถ้าเราไม่คุ้งไม่ขุดอ่ะ มันก็ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่ เดี๋ยวผมก็ต้องสร้างเหมือนเดิมฮะ หัววิลเลจเจอร์ตรงนี้ สร้างเสร็จปุ๊บ ที่เหลือก็เป็นสร้างบ้านของวิลเลจเจอร์แล้วก็สร้างร้านค้าด้วย ซึ่งต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะครับ น้องๆทุกคนสงสัยหรือเปล่าว่าพี่แล้วพี่เคลียร์ได้ไงในเมื่อมันมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายทุกคนต้องน้องๆต้องดูฝั่งนู้น นะ เดี๋ยวมันก็จะบอกเองว่าคืออะไร ก็แบบว่า ใช้หินเหล็กไฟ ขี้เกียจตัดฮะ ไม้มันแบบ อยู่กระจัดกระจายในทั่วใบไม้ เลยไม่อยากตัดให้มันเสียเวลา เพราะงั้นเผาทิ้งเลย <laughs> โอเค ฮึบ โอ้โหไม่ถึง ไม่ถึง ถึงแล้วก็1 2 3 4เพราะหัววิลเลจเจอร์มันยาว เราก็ต้องทำแบบแนวยาวๆ ฟรี ปึ๊บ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 นี่ สร้างเพลินมากเลย แต่พวกไก่หมูวัวเนี่ย ผมว่าอย่าเพิ่งเอาเลี้ยงดีกว่านะทำหมู่บ้านก่อนแล้วก็ทำฟาร์มอะไรก่อน หลังจากนั้นค่อยไปเลี้ยงเพราะพวกฟาร์มของผมอ่ะมัน ยังไม่ครบแครอทก็ไม่มีฟาร์มก็ มันก็ไม่มีหญ้าก็มีน้อยอย่างเงี้ยเราต้องมีให้พร้อมก่อน ถึงจะเลี้ยง เพราะตอนนี้ผมนั่งกินขนมปัง ประทังชีวิตทุกๆวันอยู่ต้องแหลกเชื่อผมดิ ถ้าผมฟางอะไรที่มันเยอะๆ เอาละลงไงก่อนนี้เอามีต้นไม้อยู่ปุ๊บลงได้ เจ็บ เอ๊ะต้นไม้นี่โตเมื่อไหร่เนี่ย จำไม่ได้ เท่านี้แหละต่อไปก็ต้อง ทำส่วนตากับคิ้ว นี้เผาไปเลยแล้วก็เอาแบ่งมาครึ่งนึง24คงพออยู่มั้ง ครึ่งนึงเอาไม้มาจากไหนอ่ะ นี่อันนี้เราเผารอไปก่อนนะเพื่อที่เราจะได้สร้างบ้านแล้วก็สร้างร้านขายของด้วย นะถือว่าเป็นการฝึกไปด้วยไงผมไม่เคยสร้างบ้านแบบ ที่มันสวยๆงามๆอ่ะครั้งเนี้ยผมจะลองฝึกดูว่าผมจะสร้างได้หรือเปล่ามารอดูกันได้เลย ก็ที่บอกเมื่อ part ที่แล้ว part แรกๆเลยนะที่ผมจะสร้างเมืองโยเวอร์นะครับหรือเวอร์โยอะไรก็ไม่รู้ ก็คงต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ <laughs> ชื่อนี้ไม่ get เลย เฮิบ เฮิบ เหมือนเดิมเรียบร้อยทุกคนมะ เหมือนผมจะขาดอะไรไปสักอย่างนะขาดปากนะ ปากจริงด้วยปากก็เป็นบล็อกเดิมแล้วกัน บล็อก biome นี้ ต่อไปไหนเอาไว้ข้างบนข้างบนได้ไหมข้างบนไม่ได้เอาไว้ตรงนี้ได้เอาไว้บนบนดู เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเหมาะดีเหมาะดี อ่ะ ปึ๊บ นี่เหมือนจริงด้วย <laughs> ตอนแรกๆที่ผมทำเป็นรูปจมูกกับรูปตาผมก็มองไปมองมานะเอ๊ะเหมือนมันจะขาดอะไรไปสักอย่างนะที่แท้ขาดปากนี่เองเหมือน 70% นะอ่ะผมให้แค่ 70% พอให้น้อยๆว่าไงบัว บัวนี่เหมือนเขาปรับใหม่เนาะปรับให้มันดูสมจริงขึ้นน่ะ ก่อนที่เราจะสร้างร้านค้าสร้างบ้านของพวกวิลเลเจอร์อะเรามาตรงนี้ก่อนดีกว่าผมจะเว้นระยะห่างตรงนี้นี่ เว้นตรงนี้อันนี้คือเว้นระยะห่าง2ช่องนะแล้วก็จุด 4ช่องตรงนี้ ผมจะ เฮ้ย4ช่องเหรอวะ อ่ะ5ช่องก็ได้อ่ะเราจะเลี้ยงให้มันเป็นเส้นทางแบบยาวๆเลยเหมือนในหนังนะครับแบบนี้ ซึ่งเราค่อนข้างใช้บล็อกเยอะและใช้ของค่อนข้างเยอะด้วยนะ ส่วนเว้นสองช่องผมเว้นไว้ทำไมเหรอ ก็จะเว้นไว้วางพวกโต๊ะนั่ง หรือเครื่องประดับตกแต่งวางต้นไม้แล้วก็วางไฟอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนนะไอ้ part ที่3ที่ผมบอกว่า ผมจะจัดห้องเป็นชั้นๆในข้างในหัวของ NPC อะนะ แต่ผมขอเปลี่ยนเป็น NPC หลังนี้นะครับทุกคน เพราะหลังนั้นผมกะว่าจะไม่ใช้แล้วนะ บล็อกลายบล็อกนี้จัดไปนี่ ผมว่าน่าจะทำได้แค่ชั้นเดียวไม่ก็สองชั้นน่ะนะ แบบนี้ก็เรียบร้อย ส่วนที่เหลือ ต้องวางบันได ฟังไม่เสร็จไม่นอน รายวันรายคืนเข้าไป นี่ตรงนี้ ฮู้ข้างบนทำได้อีกไหม เดี๋ยวนับก่อนนะ1 2 3 4 5โอเคไม่ได้แล้วทำได้แค่2ชั้น ผมว่าเริ่มรู้สึกค้างเรื่อยๆแล้ว <laughs> ทำไมมันค้างแบบนี้ ผมเริ่มรู้สึกมันค้างๆแล้วตอนนี้ เตียงน้ำเงินน้ำเงินกับเตียงเขียว เตียงเขียว3อันพอแล้ว หีบสมบัติเอาบล็อกอะไรดีบล็อกไม้สีขาวดีกว่า หีบสมบัติเราจะเอาวางเยอะหน่อยนะครับ เป็นเครื่องประดับตกแต่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรเด็กทำอะไรเด็ก โอ้โห ต้นไม้ผม นั่นขีดข่วนไปแล้วอุ้ย อุ้ย ไม่ โอ้โห ไม่อยากตัดนะ ไอเด็กเปรต เว้ยอย่าพูดคำหยาบ ให้ตายฟี่ แถวบ้านเราซอมบี้มันเยอะจังเลย อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่า โอ้โห อยู่กันเยอะเลย ผมว่าย้ายที่นอนดีไหม ผมย้ายที่นอนดีกว่าซอมบี้อยู่กันเต็มเลย แล้ว NPC มานอนเตียงเราทำไมนี่ ทั้งลูกทั้ง NPC ชาวบ้าน เอาละฮะตอนนี้ผมก็ได้ปูเตียงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพอเมื่อกี้แบตเตอรี่ผมหมดไงก็เลยไปเสียบมาก็เอามาตั้งเรียงไว้ก่อน นะ นี่งอสว่างฝนบนด่านฟ้าก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะทำเตียงเพิ่มเลยก็ได้บนด่านฟ้า ตัวนี้เราขุดก่อนขุดก่อน ก็วางเตียงอีกจุดหนึ่งนะ เราอย่าวางเตียงเยอะเดี๋ยว NPC มันอยู่กันเยอะเลยนะ หากอยู่กันเยอะอะเครื่องเราอาจจะแหลกก็ได้ ไม่รู้จะแหลกตอนไหนก็ต้องแล้วแต่ดวงฮะ นะได้ยังหนอ ได้แล้วอันนึง แล้วก็อันนึง นี่สองชุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะอันนี้ครับบล็อกอันนี้เลยที่ผมว่าทำเป็นทางถนนเดินยาวๆนะฮะโอเคครับเลย ถนนเราก็จะประมาณ นี้จะเดินแบบตรงเดินยาวๆแล้วก็สร้างหมู่บ้านคงใช้เวลานานก็เราค่อยๆเป่งค่อยๆไปก่อน นะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ให้มันเรียบๆ เดี๋ยวกลางคืนเราต้องทำโคมไฟไว้ด้วยนะ หรือแม่ก็ทำเป็นเสาไฟ หรือเป็นตะเกียงเสาไฟก็ ทำไปแล้วกัน นี่เอาเท่านี้แหละครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านขายเนื้อนะครับ ตรงนี้ ต้องแบบชิดๆหน่อย ชิดๆตรงนี้ เยี่ยม เว้นระยะก่อน 1 2 3 4 อ่ะ เอาจุดตรงนี้ นี่ วางบล็อกเผื่อไว้ นับก่อน 1 2 3 4 5 เอา 5 ช่องไหม ผมว่าเอาประมาณสักนี่เลย 6 ช่อง ข้างๆก็ 1 2 3 4 5 เอาประมาณนี้ เนาะ อันนี้ก็ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค 2 3 วางบล็อกให้มี 4 2 3 4 โอเค เราใช้ไม้แบบนี้ฮะ อาจจะเปลืองๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อให้มันดู สวยงามแบบเลิศหรู แบบนี้ นี่คือหน้าต่าง นี่คือหน้าต่างให้มันมีลมเข้ามาหน่อย นะ เฮ้ย เอาตรงนี้เพิ่ม เพราะว่าตรงนั้นเราต้องทำ เตา แล้วก็อันนี้เป็นทางประตูเข้า เราเป็นบล็อกหินอันนี้เลย ผมไม่รู้เป็นชื่อบล็อกหินอะไรอะ <laughs> คือไม่รู้ชื่อ เอาละ คือ การสร้างบ้านเป็นอะไรที่แบบว่า ชิลๆฮะ แบบเพลินมากเลยเวลาเราสร้างบ้าน ตึบตึบตึบ ตึบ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  นี่แบบนี้ เอาเพิ่มมาเพิ่ม 40 อันพอหรือเปล่า พออยู่ พออยู่ ผมจะลองฟักเอา 36 ดูนะ น่าจะพอแหละ ใช้อะไรเยอะแยะ นี่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ เจ็บ ฝั่งนี้ก็เป็นแบบนี้ นี้ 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 แล้วก็นี้ อ่ะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ อึ๊บ และแบบนี้ ต่อไปก็แบบกระเบื้อง แบบกระเบื้อง นี่เป็นไงฮะ ดูดีไหมอ่ะ อันนี้เพิ่มไปเลย โอ้ย สวยเวอร์ นี่ด้วย นี่ด้วย ว้าว ต่อไปก็ต่อเติมข้างหน้ากับข้างใน เราก็ต้องวางแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ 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 แบบนี้ นี่ สวยเลิศ ฮู้สวยเลิศ กระจกผมไม่ทำนะผมแค่เอาเป็น แบบ หน้าต่างโล่งๆส่วนฟงฝนไฟ ตามจริงถ้าเราใช้เป็นตะเกียงอ่ะมันจะดูดีกว่านะแต่เอาเป็นคบเพลิงแล้วกันเพราะไม่มีปัญญาหาตะเกียง <laughs> เตาเผาที่เราผลิตเองเลยแบบนี้นะ แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แน่ เดี๋ยวเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ตัวครับ นี่แหละจุดเผา เตาเผารุ่นระดับย่างเนื้อ2อัน แล้วก็ เอ๊ะแป๊บนึงนะเจอแล้ว เอ๊ะดูก่อนเตาเผามันย่างตรงนี้ เราก็ต้องใช้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ปึ๊บ แล้วกดตรงนี้ออก นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง สวย วางไปด้วยแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่เท่านี้ก็มีควันออกมาแล้วโอ้ ส่วนข้างในเราก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากแค่เตาเผากับ อันนี้นะครับ นี่ก็คือร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านขายเนื้อทอดนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมยังขาดอีกหนึ่งอย่างก็คือภาพติดผนังเป็นภาพติดผนังที่ทำมาจากหนังวัวฮะผมก็จะเอาเนื้อพวกเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะเอามาใส่เอามาติดไว้แบบนี้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เลี้ยงวัวไงเดี๋ยวรอผมเลี้ยงก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งทีหลังกันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทำอะไรอีกนะจะจบคลิปเลยหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนฟรีก่อนจบคลิปผมจะทำอะไรอีก2อย่างนะ อันดับแรกต้องทำทางขึ้นก่อน ทางขึ้นก็เอาประมาณ3ทางไม่ก็ฝีทาง ฝีทางก็ได้อะ นี่อันนี้เป็นทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ให้แนวมี3มิติ แบบนี้ แบบนี้เลยครับ วางหิน ตอนนี้เอาเป็นชื่อเมืองโยเวอร์ก่อนนะ เดี๋ยวหากใครมีชื่อเมืองของผมก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะลงโพสต์ ของยูใน YouTube ด้วยนะ เมืองโยเวอร์ยังเสร็จไปแล้วที่20 10%นะครับ ยังไม่ถึง 100%ก็ค่อนข้างยากอยู่นั่นแหละนะ มันต้องใช้เวลานะนี่บันไดผมทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็อย่างสุดท้าย ไปขโมยระฆังชาวบ้านก่อน ชืบเรา นี่ ผมวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ กว่าจะทำเสร็จก็ค่อนข้างใช้เวลาแป๊บเดียวเอง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบง่ายๆอยู่นะ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สนุกกันหรือเปล่า หากทุกคนชอบนะครับ ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่เหงาๆ ดูเพื่อความสนุกนะ อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับโอเค งั้นผมขอไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กด Subscribe กด Subscribe